สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ น้องเอบอกว่าจะขึ้นครั้งนี้จะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่คงดิฉันคิดว่าพอดิฉันเอาความจริงมาแย้ง เอก็ต้องขึ้นมาแถอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยการบอกว่าสิ่งที่ดิฉันพูดหนังคนละม้วนแต่ใครหนังคนละม้วนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ค่ะสิ่งที่เราจะฟังต่อไปนี้เนี่ยนะคะ มาจากการขึ้นสตรีม ในช่องดอกกระถือพัทยาก็มี เอ กับ น่าจะมีช่างแม่งด้วยนะคะแต่ดิฉันที่ตัดมาจะไม่มีช่างแม่งจะมีแต่เสียง เอ เท่านั้น ของวันที่สิบห้าคือเมื่อวานนี้นะคะเป็นการขึ้นครั้งที่สองของ เอ ที่พยายามจะมาอธิบายเรื่องสลงสลิป เอ เคยขอให้ลบไม่เคยค่ะ ดิฉันไม่ได้รับการขอให้ลบ มีบางคนที่เอาภาพเอาอะไรจำได้ตอนที่นางเปรี้ยว กับไอ้บานุใช่ไหมคะมีคนมาขอให้ลงพอลงแล้วมาขอให้ลบดิฉันก็ลบให้ ตอนหลังมาขอนั่นขอนี่ดิฉันก็เลยบอกว่าที่หลังถ้าไม่พร้อมที่จะเปิดเผยก็อย่าเอามาให้ มาใช้เราแล้วก็เดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่มีอย่างนี้เหมือนกันค่ะในส่วนของ เอ เนี่ยที่บอกว่าทำไมรอหน่อยรอค่ะดิฉันไม่ใช่ว่าได้ปุ๊บเอามาลงทันที ได้ปุ๊บก็คุยกันรอดูรอ รอดูว่าไอ้ที่เขาบอกยืนยันว่ามีเงินเข้าเป็นสิบล้านจะมาเมื่อไหร่ แต่ดิฉันเห็นความสำคัญมันไม่เกี่ยวสิบล้านมันไม่น่าจะมี มันมีแต่เฉพาะ ที่ว่าเงินที่เหลือมันไปไหน ก็ตัดเอามาลงแล้วสิ่งที่ตัดเอามาลงมันไม่ได้มีว่าเป็น ว่ามันเป็น บัญชีของไอ้พวย เอาตัวเลขบัญชีออกไปแล้วแล้วก็ค่อยเอามาลง แต่วันนี้ดิฉันเอาตัวเต็ม เอามาลงเพราะตอนแรกที่เขาเอามาให้ มันเป็นการเอาตัวบัญชีมาให้โดยที่ไม่ได้เห็นว่าตกลงแล้วมันเป็นบัญชีของใครหลักฐานแบบนี้ที่ฉันไม่รับนะคะ อยู่ไม่อยู่ตัดเอามาแต่ตัวเลขที่เป็นยอดเงินในบัญชีแล้วบอกนี่บัญชีไอ้พวย จะไปรู้ได้ยังไงพิสูจน์ได้ยังไงว่าบัญชีไอ้พวยดิฉันถึงต้องขอให้มันเต็มไง เวลาจะเอาหลักฐานมาเอาให้มันเต็ม แล้วดิฉันไม่ได้เป็นคนขอบัญชีนะคะพวกเขาเอามาเสนอ เอาเดี๋ยวไปฟังกันค่ะเรื่องเกี่ยวกับ ที่เขาบอกว่าดิฉันโทรจิก แล้วเมื่อวานนี้เขาพูดว่ายังไงไปฟังกัน
มาเรื่องที่สองนะ เรื่องโทรศัพท์ เมื่อวานนี้เอก็พูด ไปย้อนดูไลฟ์ได้เลยเมื่อวาน เอไม่รู้หรอกว่าคุยอะไรกันหลังบ้าน หรือพวกป้าคุยอะไรกัน เอไม่ได้อยู่ในบทสนทนานั้น
คุณไม่ได้อยู่ในบทสนทนานั้นใช่ค่ะ แต่ทั้งคุณทั้งดอกกระทือยอมรับเองว่ามีการแคปให้ดู มีการแคปให้ดูซึ่งมันตรงกันกับ fucking ก้อยจะบอกดิฉันเสมอว่า อีดอกกระทือเนี่ย สมองสั้นคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะอืมไม่ใช่สมองสั้น เออเป็นพวก เป็นพวกสมาธิสั้นพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเวลาจะไปถามจะไปอะไรใครจะไม่ค่อยเข้าใจ ก็จะจะใช้วิธีแคป ไปให้ดู ว่ามีคนถามอย่างนี้ อันนี้เป็นส่วนที่ fucking ก้อยบอกนะคะว่าวิธีการทำงานของดอกกระทือคืออย่างนี้ ต้องแคปไปให้ดูเพราะว่าสมาธิสั้น ใครพูดอะไรยังไงไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ก็ต้องแคปไปให้คนอื่นดู แล้วพวกคุณก็พูดกันเองว่า โรสก็แคปเอาที่คุยกับดิฉันไปให้เอดู จริงหรือเปล่า เอไม่รู้หรอกนะว่าพวกคุณคุยอะไรกันเอไม่ได้อยู่นั้นแต่เมื่อวาน มีการพูดว่าได้เห็นได้แคปให้ดูก็เลยรู้ว่าป้าเนี่ยจิกขนาดหนัก จริงหรือเปล่าคะคุณพูดอย่างนี้วันนี้ ตรงช่วงนี้มาบอกว่าเอไม่รู้ว่าคุณคุยอะไรกัน แต่ได้อ่านแคปก็ต้องถือว่ารู้สิคะหนูเอ อย่าปัญญาอ่อนค่ะเดี๋ยวฟังต่อค่ะ
แล้วเอก็บอกว่าเอคุยกับป้าแค่ครั้งเดียวผ่านโทรศัพท์ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ของพี่โรสไม่ได้ผ่านทางตรงด้วยซ้ำไปย้อนดูไปย้อนฟังได้เลย
พอหลังจากที่ดิฉันบอกว่าเราคุยกันครั้งหนึ่ง โดยที่โรสเป็นคนโทรไปหาคุณเพราะฉันไม่ได้รู้จักอะไรคุณฉันจะไปจิกที่คุณได้อย่างไร แต่ฉันตามถามที่โรสจริงเพราะ โรสมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้วันนั้นเดี๋ยวจะให้วันนี้เดี๋ยวรอวันนั้นวันนี้ดิฉันก็รอมาเรื่อย แต่ทางพวกคุณก็ยืนยันนะสิบล้านจริงๆมีหลักฐานมีหลักฐานมีหลักฐาน เหมือนอยากให้ดิฉันไปรีบพูด ดิฉันต้องขอรอดูหลักฐานก่อน แล้วพอเห็นมันนานถึงเวลาที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ได้ฉันก็ถามว่าตกลงได้ไหมตกลงยังไงก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย คุณบอกว่าคุณมายอมรับว่าคุยโทรศัพท์กับดิฉันครั้งเดียว ผ่านโทรศัพท์โรสตามที่ดิฉันพูดอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะไม่เชื่อไปย้อนฟังได้เลยในคลิปแรก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปย้อนฟังคลิปแรกนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็น stream ที่มาจากวันที่สิบสี่ เป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกที่ เอ เนี่ยขึ้น stream ร้องห่มร้องไห้แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าในคลิปแรกนั้น ตามที่เธอท้าว่าไปย้อนฟังได้เลยเนี่ย เธอพูดไว้อย่างไรในเรื่องโทรศัพท์
คือเราอะคบกันมาเราเข้าใจได้ว่าแต่ละคนอะมีสไตล์นิสัยเป็นยังไงเรารับรู้อยู่อันนั้นก็แค่ส่วนหนึ่งใช่ป่ะถ้าถ้าพี่รถเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ไม่บอกป้าแต่แต่อ่ะโอเคพอเอได้รับดำเนินการผลนั้นละแต่สิ่งที่มันตามต่อมามันคือพฤติกรรมของป้าที่ป้าเขาพูดแล้วมันย้อนแย้งกับคำพูดเขาไปหมดทุกอย่างเลยทุกอย่างทุกการกระทำเลย
อืม
ถ้าป้าแบบไม่เอาข้อมูลจริงๆหรือป้าจะมาโยนความผิดหรืออะไร มันมันไม่ใช่ไงเพราะป้าเป็นคนวิ่งคือป้าตามจิตตลอดเวลาหนูทำงานหนูก็บอกกับพี่รถว่าหนูติดลูกค้าหนูไม่ได้หรอกคือคือตลอดเวลามันต้องรับลูกค้าอยู่แล้วไง
อืม ชื่อติดโควิดก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่อเขาก็ตามจิกหนูอยู่นั่นแหละปีหนึ่ง
เออป๋าทุกอย่างเลย
อืม
คือไม่รู้จะยังไงก็เล่นอยู่จนรถก็ต้องแคปสิใช่ป่ะ
อืม
เออไม่เล่นแต่ว่าแล้วก็เล่นกับรถเล่นกับรถอยู่นั่นอ่ะ
อืม
จนต้องแค
จนพี่รถเขาไม่รู้
นี่คือ
ปแบบเพื่อให้เอดูอ่ะ
จะทำยังไงไงเขาก็เลย
อืม
อืม
แคปคำพูดป้ายานมาให้ว่าพี่โรถอะหนูว่ารู้อยู่แล้วเพราะหนูก็พี่โรถมาหนูรู้อยู่แล้วว่าเขาก็เกรงใจเขาทิ้งระยะไงพี่จนพี่โรถเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาพูดกับเอไงเพราะไอ้นี่ก็น้องอันนี้ก็ป้าคนที่เราเออนับถือหรือศรัทธาแต่เขาก็เลยตัดสินใจแคปข้อมูลของป้ามาให้เอดูว่าเนี่ย
อืม
พี่โรถไม่ได้ตามนะเขาอะเขาอะเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอเห็นถามตลอดจนเอทำงานคือ เอต้องออกมารับโทรศัพท์วันนั้นอะ บ่อยมาก
บอกว่าอะไรป้าป๋าแค่ดูจากจากว่าขอขอเลขข้างหลังข้างหลังเนาะเลขข้างหลังมันก็ไม่ได้อะไรยากตอนหลังพอรู้ว่าอยู่ในธนาคารขอดูเพื่อจะได้เอามามาเรียงมาวิเคราะห์แล้วจะได้อ่านได้น่ะ
อืม
ชัดเจนไหมคะ ในครั้งแรก เอ พูดว่าวันนั้น เอ ต้องออกมารับโทรศัพท์ตลอด แต่ถัดมาบอกก็ไปย้อนฟังได้เลย เอ บอกเลยว่าคุยครั้งเดียว ตกลงอะไรคือความจริง เอ แล้วคนที่ทำงานกับฉัน คนที่รู้จักฉันจะรู้ว่า ทุกครั้งที่มีใครมาพูดอะไรดิฉันก็จะบอกว่าตามสะดวกค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนที่ตามจิก แต่บอกตรงๆในช่วงหลังๆที่คุณเริ่มทอดระยะดิฉัน ไปย้อนถามเหมือนกัน เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่ามันแปลก แต่ก่อนทำไมตัวคุณมาเร่งอุ๊ยอุ๊ยมีอันนั้นมีอันนั้นมีอันนี้ ตัวพวกคุณเองรีบเอามาให้ดูรีบนั่นรีบนี่ แต่พอดิฉันขอ หลักฐาน หายแซบหายสอย แต่ตอนแรกเป็นคนรีบมาบอกว่าโอ้โหนี่เอมันเห็นเต็มตาเลยนะว่ามีเงินเข้าเป็นสิบล้านถอนออกไปก่อน ที่เราเห็นดิฉันบอกก็สิบล้านได้ยังไงล่ะ ก็ตรงนี้ตรงสรุปมันมีแค่ล้านสามมันถอนออกไปก่อนมีเงินเข้าเรื่อยๆบอกไหนเงินเข้าเรื่อยๆแคปมาให้ดิฉันดูบอกเงินเข้าพ่องมึงสินี่มันคือดอกเบี้ยที่เข้า เอมันยืนยันว่ามีเงินเข้าเรื่อยๆนะป้าบอกไหนเอามาดูซิตรงไหนมีเงินเข้าเรื่อยๆ พอเอามาดู บอกตกลงเอเขาทำงานธนาคารยังไงอ่านไม่ออกหรือว่านี่มันคือเงินที่เข้ามันไม่ได้มีคนโอนเข้าบริจาคแต่มันเป็นเงินดอกเบี้ยที่ฉันต้องไปนั่งอธิบายให้ อี fucking road เนี่ยดูว่ามันคืออันนี้นะมันไม่ใช่นะ ก็เลยเงียบไป จากนั้นก็เป็นซีรีส์ของการที่ว่ามันถอนออกไปก่อนมันถอนออกไปก่อน พอมาสรุปยอดสุดท้ายมันเหลือแค่ล้านสามแต่ที่จริงเนี่ยเงินเข้าเยอะมากแล้วมันถอนออกไปก่อน บอกงั้นเอาตรงนี้เอามาดูให้หมดถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าจะให้เราเชื่อเราต้องเห็นจริงไหมคะ คุณเป็นถ้าคุณเป็นตำรวจเนี่ย คุณจะทำงานเพียงเพราะว่าไอ้ปากไอ้นี่บอกว่ามันทำอย่างนู้นมันทำอย่างนี้แล้วคุณจะไม่ไปสืบเสาะต้นตอเหรอ เหมือนกันไหมคะดิฉันทำงานดิฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน คุณเอาบัญชีมาล่อว่าอยากได้ไหมอยากได้ทำไมใครจะไม่อยากได้ แล้วถ้าคุณเอาเรื่องบัญชีไปค้นบัญชีไอ้พวยก็แปลว่าคุณ ระแวงไอ้พวยอยู่เหมือนกันจริงไหมคะ ดิฉันไม่รู้ว่าดอกกระทือมีเพื่อนทำงานอยู่ในธนาคารอะไรยังไงจะไปเอาได้เขาเป็นคนมาบอก แล้วบอกว่าเราคบค้ากันมาถ้าหมายถึงว่าดิฉันกับโรสเราเคยคุยกันบ้างในตอนต้นใช่ค่ะ อันนี้ใช่จริง ในช่วงที่มีโรงงานผลิตครีมอะไรนั่น ดิฉันเคยวานว่าถ้ามีเวลาว่างไปถ่ายข้างหน้าให้หน่อยไปดูนิดนึงว่าป้ายโรงงานของไอ้ขาหมูยังอยู่ไหม ยังอยู่ครบไหมมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ดิฉันจะได้เอามาพูดว่าโรงงานนั้นไม่ใช่ของมันแต่มันไปแปะมีป้ายแปะเอาไว้เป็นการร่วม งานกันแต่ไม่ใช่ของมัน อันนี้จริงค่ะ ตอนที่ลาเต้ขึ้นศาล มีคนเข้าไปเฝ้าตอนนั้นก็เห็นไหมคะก็จะมีสิบจีไปมีตั้มก่อการดีไปเพื่อจะไปเอาข่าวไปอะไรแล้วก็มีคนดิฉันฝากคนหนึ่งว่าไปเฝ้าดูได้ไหม เขารับปากแต่ตอนหลังเขาไปไม่ได้เขาเลยให้อีกคนหนึ่งไปและไอ้คนที่ไปเนี่ยก็ไปรุ่มร่าม ไปคว้ากล้องไปถ่ายรูปเขาในศาล ลาเต้มก็เลยเล่นงานเอาแล้วโดนตำรวจศาลคือจะโดนจับ เขาไปทำงานให้เราแล้วเขาจะโดนจับดิฉันก็ต้องช่วยเหลือ มันมีใครใกล้ที่สุดล่ะ ก็มีเขาอยู่พัทยาดิฉันก็ ไปถามว่าไปช่วยเขาหน่อยได้ไหมไปดูเขาหน่อย เขาก็ไปให้เราก็สนิทสนมกันมาจากตรงนั้นด้วย มันเป็นการทำงานร่วมกันมันมันผิดตรงไหนดิฉันไม่ได้หลอกใช้ใครนะคะตอนทำงานด้วยดิฉันจริงใจซื่อสัตย์เสมอแต่พอมาเริ่มเห็นอยู่ไม่อยู่คุณไปเที่ยวพัทยากันกับไอ้แต่กับ fucking ก้อยเนี่ย แล้วพอมาคุณมาทะเลาะกันดันเอาลากเอาชื่อฉันเข้าไปด่าด้วยฉันก็งงสิกูไปเกี่ยวอะไรด้วยทำไมทุกคนเอามาลุมด่ากู อีปอบอีปอบอีปอบที่เรียกดิฉันกันอยู่เนี่ย ถ้าคนยังจำได้นะคะในตอนต้นๆที่เขา หลังจากพัทยาแล้วมีการทวงเงินทวงทองกันดิฉันถูกลากเข้าไปด่าด้วยถูกด่ากับเขาด้วยดิฉันก็งง ไม่ได้รู้เรื่องเลยดิฉันก็เลยบล็อกเห็นว่าอะไรวะ เราไม่ได้รู้เรื่องแล้วตอนคุณไปพัทยาคุณมีความสุขคุณขยันส่งภาพนู่นภาพนี่มาให้ส่งคลิปมาให้ดิฉันยังมีคลิปพัทยาที่โรสส่งมาให้อยู่เลย ดิฉันตั้งชื่อคลิปนั้นว่าสาวน้อยตกน้ำ เป็นการพายายสมควรเดินลงทะเลไป โดยมีโรสกับมี fucking ก้อยจูงไป คุณส่งมาให้เองดิฉันไม่ใช่ไม่ได้ร้องขอ พอถึงวันนี้กลายเป็นอียานจิก คุณฟังเอาเองก็แล้วกันค่ะว่าคุณจะเชื่อ กลุ่มพวกนั้น หรือจะเชื่อในสิ่งที่ดิฉันพูด เพราะดิฉันพูดตั้งแต่ต้นว่าเคยคุยกันครั้งเดียวผ่านโทรศัพท์ของโรส แต่เอครั้งแรกพูดออกมารับโทรศัพท์โดนจิกคุณโดนใครจิกอันนั้นดิฉันไม่รู้แต่ไม่ใช่ดิฉันจิกแต่คุณพูดแล้วทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นดิฉันโทรจิก แบบเดียวกันกับไอ้ไหลที่พูดว่าดิฉันโทรจิกอยากจะคุยกับคนนู้นอยากจะคุยกับคนนี้ที่พัทยา แล้วตอนหลังก็มายอมรับว่า อี fucking ก้อยเป็นคนโทรหาดิฉันเอง ดิฉันไม่ได้เป็นคนโทรไป คุณเห็นความจริงใจในสิ่งที่ดิฉันพูด และคุณเห็นอะไรในสิ่งที่คนพวกนี้พูด คุณเลือกเอาเองค่ะ จะเชื่ออีปอบเหลืองอีปอบยาน อียาน หรือจะเชื่อน้องเอผู้ใสซื่อบริสุทธิ์